สวัสดีครับผมบอยรีวิวของครับวันนี้เราอยู่กันที่บริษัท EI นะครับผมเข้ามาติดพรมปูพื้นรถแบบ Full Option นะครับเจ้าคันนี้เลยนะครับรถคันใหม่ของผมครับ Honda City ปี 2013 นะครับที่ผมให้ดูในคลิปนะครับว่ามันเปื่อยมันยุ่ยหมดแล้วแบรนด์ที่ผมจะติดนะครับคือแบรนด์ Back Liner นะครับผมของบริษัท EI นะครับแต่เราเข้าไปดูโชว์รูมด้านในกันดีกว่าว่าเขามีอะไรให้เราเลือกบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่ครับไปดูกัน นี่ครับมาถึงโชว์รูมด้านในแล้วนะครับก็จะมีตัวอย่างให้ดูเลยนะครับแบบนี้คือเป็นแบบปั๊มขึ้นรูปทั้งหมดเลยนะครับแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็น full option มันจะมีปิดขึ้นมาด้านข้างด้วยปิดแบบรอบๆเลยมีนี่ด้วย รถไฟฟ้า โคตรน่ารัก เหมือนผมจะอุ้มรถได้เลยอะตัวนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายเขาจะเอาเข้ามาขายแหละผมถามพี่เขาเขาบอกว่าจะเอาเข้ามาขายแต่ราคามันสู้แบบของจีนไม่ไหวเลยตอนนี้ น่ารักมากโคตรน่ารักเลย เดี๋ยวลองนะ ป๊าด มันใช้พื้นที่ได้แบบทุกอนูเลยใครที่เข้ามานะครับก็จะมีให้เลือกหลายซีรีส์เลยก็จะมี C series C series เนี่ยก็จะเป็นแบบ เป็นเส้นใยแบบนี้นะครับเส้นใยแบบนี้ มันเก็บฝุ่นได้ดีมากมันดีเกินไปมันดีจนฝุ่นมันอยู่ข้างในนะครับแต่ตัวนี้หลายๆคนชอบเพราะมันนุ่มเบาสบายเท้านะครับแล้วก็มี E series E series ทุกคนจะรู้จักในแบบว่าพรมกระดุมอันนี้กระดุมเล็ก P series ก็จะเป็นแบบหนังมันจะเป็นเรียบๆเน้นเรียบๆนะครับสำหรับ P series นะครับแล้วก็จะมี M series แต่แล้วก็มี U series จะเป็นตะข่ายตะข่ายตะแกรงและสีมีให้เลือกเยอะมากแต่ที่ผมเอาคือตัวนี้ แบบนี้มันจะเป็นเรียบๆซึ่งจะอยู่ที่อันนี้มันจะมีปิดขอบด้านข้างขอบอะไรพวกนี้ขึ้นมาด้านบนทั้งหมดเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้มันจะป้องกันสิ่งสกปรกได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนี่ตัวนี้ที่เอาไป 2,900 อันนี้คือเข้ารูปของตรงปีตรงรุ่นเลยไหมพี่
ตรงปีตรงรุ่น
สวยของผมตัวนี้ใช้สีเทา102รหัสนะรหัสนี่ครับงานปั๊มขึ้นรูปมันก็จะเป็นแบบนี้เลย ขอบมันจะไม่หลุด แล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีติดตีนตุ๊กแกนะครับแล้วแต่รุ่นว่าใช้ตีนตุ๊กแกหรือว่าใช้ที่ยึดนะครับเวลาเราใส่ไปแล้วนะครับตัวพรมเนี่ยมันจะไม่เลื่อนมันจะไม่เขยื้อนไม่อะไรแบบนี้มันทำให้เวลานั่งมันก็นั่งสบายนะครับเพราะว่ามันไม่ไถมันไม่เลื่อนไปแล้วก็เวลาถอดออกไปซักออกไปทำความสะอาดเนี่ยมันก็ง่ายคาแค่ยกออกเหมือนพรมแบบเหมือนพรมธรรมดาปกติแบบเนี้ย เนี่ย เหมือนพรมหนังแบบเนี้ยปกติก็แค่ยกออกไปได้เลย ล้างทำความสะอาดได้ง่ายครับตอนนี้เรามาอยู่กับพี่โฟนนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่โฟนทำตำแหน่งหน้าที่อะไรครับที่นี่
ทำเกี่ยวกับการตลาดแล้วก็ออนไลน์ครับ
ตัวนี้ที่ผมมาติดพรมของ Back Liner
ครับ
บอกเลยว่าชื่อเสียงเขาแบบมีแบบยาวนานมากผม search จากในเพจการรีวิวก็ดีคนที่ใช้จริงคนที่แบบเขาใช้อยู่เขาจะบอกทุกคนว่าเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยมันโอเคมันดีมันคุ้มค่า
ครับ
Back Liner มาทำมาแล้วกี่ปีครับ
ก็ประมาณกว่า30ปีแล้วครับยาวนานมากพอๆกับอายุคนเลย
30 ปี
ใช่ครับ
ทำพรมอย่างเดียว
ใช่ครับก็คือเป็นมืออาชีพทางด้านนี้เลยแล้วเราก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับคือเมื่อก่อนเราก็จะไม่ใช่วัสดุที่พรีเมียมแบบนี้ครับพี่เพราะว่าเทคโนโลยีอะไรต่างๆมันยังไม่ถึง
ครับ อ่าฮะครับ อ่า
แต่ณปัจจุบันก็พูดตามตรงนะครับว่าเราตั้งใจทำออกมาให้มันเป็นความพรีเมียมเนาะแล้วก็ทนทานเราอยากให้คนคนนึงเนี่ยได้รับของจากเราไปเนี่ยหรือสินค้าจากเราไปที่เขาเลือกใช้บริการเราแล้วเนี่ย
อืม อ่าครับ อ่า อืม
มันอยู่คู่รถที่เขารักไปนานๆ
รับประกันเท่าไหร่ครับการรับประกันตัวนี้
ไม่บวมไม่พองไม่ฉีกขาดผมว่า
อ่า
ไม่อยาก overclaim นะครับแต่ช่องพี่บอยผมบอกว่าแอบตลอดชีพเลยแต่แน่นอนคือมีหลายๆท่านเล่าเป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะถ้าพูดว่าตลอดชีพเนี่ยมันก็จะดูแบบโหน้อง overclaim หรือเปล่านะครับเอางี้
ครับ ครับผม มัน มันเกินไป
ไม่บวมไม่พองไม่ฉีกขาดแล้วกัน
อ่าฮะ
นะครับตามการใช้งานโดยทั่วไปไม่ว่าจะส้นสูงหรือส้นรองเท้าที่เราแข็งๆเนี่ยนะครับไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขาแน่นอนนะครับต่อชิ้นงานเพราะว่าเป็น
อ่า อืม
PVC เกรดพรีเมียม
ครับ
ครับ
ตัวนี้ผมถามว่า มีรุ่นไหนบ้างครับ
อ่า
รุ่นที่แบบว่าเราสามารถที่มาติดได้
โอเคต้องเรียนให้ทราบแบบนี้โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะครับของบริษัทเราเนี่ยแทบจะถ้าเหมือนกับเราตัดเสื้อผ้าเนาะก็เหมือนมีแบบสั่งตัด
ครับ อ่า อ่า
ของเราลักษณะแบบนั้นคือไม่ว่าจะรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนเรามีหมดจะปีลึกขนาดไหนเราก็มี
อ่า เปอร์โย406มี
ยังไงก็มีต่อให้ไม่มีเราวาดแบบให้
แล้วอย่างลึกๆเก่าๆสายคลาสสิกเลย
มีหมด
หัวแตงโม
มีหมด
รถตู้ก็ทำได้
ได้หมด
ทำได้ตั้งแต่หน้ายันหลังเลย
ได้หมดเต็มคันเราทำได้หมด
BYD
มี
Dolphin
มี
ป้า มีหมดเลย
มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อใช่ครับ
ตั้งแต่รุ่นเก่ายันรุ่นใหม่
ถูกต้อง
ที่ออกมาใหม่ล่าสุดอะไรพวกนี้เราก็มีทำแบบ
มีแน่นอนใช่ครับแล้วราคาเราก็ดีมากครับพี่บอยคือเริ่มต้นแต่1,800
ครับ
บาทแค่นั้นเอง
1,800 บาทสามารถใช้พรมของ
ใช่ครับเป็นราคาเริ่มต้นเราเลย
Back Liner ได้แล้ว
ถูกต้อง
1,800 บาทได้ชิ้นไหนบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้า 1,800 บาทเนี่ยก็จะเป็นงานเย็บขอบนะครับแล้วก็เป็น standard แบบ5ชิ้นบ้าง3ชิ้นบ้างสำหรับรถบางคัน
อืม อ่าฮะ อืม แต่อย่างของผมเนี่ยผมเอาแบบ full option เลยติดขอบขึ้นมาเพื่อกันฝุ่นกันอะไรเพราะว่ามัน
ครับ
คนที่นั่งข้างๆผมคนที่ถือกล้องอยู่เนี่ย
ฮะ
แม่งชอบเอาของไปกินในรถบางทีน้ำจิ้มหกน้ำหกคือแบบ
โอ้โห
จะตบตะดีก็ไม่ได้มันเมียไง
เอา
เนี่ยผมก็เลย เลือกที่จะเอาเป็นแบบ full เป็น full option เพื่อที่มันจะได้กันได้ในระดับหนึ่งแล้วเขาเป็นภูมิแพ้อันนี้คิดถูกแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกแล้วครับเพราะว่าตอบโจทย์มาเพราะว่าวัสดุที่ตัวพี่เลือกไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเรียบหรู
โอเค อ่าฮะ ผมเอา P series
P Series
เพราะว่าผมเคยใช้กระดุมไอตัวที่มันเป็นกระดุมมันจะเป็นตัว อะไรซีรีส์นะครับตัวกระโดด
M Series ฮะ
M Series
ครับ
มันให้ความรู้สึกว่าในบางครั้งมันจะดูแลยากมันจะตกไปในหลุมในร่องแบบอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าผมพอเห็นตัว P Series ปุ๊บเหมือนเจอรักแรกพบเลยแบบ
จริงเหรอครับ
คลิกเลยแบบใช่เลย
ใช่ครับแล้วก็ product ของเรานะครับทุกชิ้นงานนะคือเราตั้งใจคิดแล้วก็ตั้งใจทำมากๆนะครับ
ครับ อ่า
ตอนแรกเนี่ยถ้าเราเห็นเราจะเหมือนรักแรกพบนะครับแต่พอเราใช้ไปนานๆเนี่ยเราจะพบเลยว่าเราเลือกคบถูกคน
อ่า ไอ้ยาเฉียบ <laughs> วันนี้ผมก็เหมือน เลือกถูกหรือเปล่ายังไม่ค่อยรู้ยังไม่ค่อยเอาถูกโอเค
เอาถูกสิพี่ถูกสิโอ้โหเดี๋ยวเขาปิดกล้องเลยนะพี่ตอนนี้
เวียงกล้องมา <laughs> อ่ะ
<laughs> ครับ
นี่ครับใครที่อยากมาติดพรมนะครับอย่างผมเนี่ยติด 2,900 บาท มันจะมีโปรมีอะไรช่วงนี้มีโปรอะไรไหมครับ
มีครับเดี๋ยวใกล้ Motor Expo เนี่ยเราก็ทำแคมเปญพิเศษหลายๆอย่างซึ่งเดี๋ยวรอติดตามชมได้
ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ใครที่อยากจะมาติดพรมปูพื้นรถยนต์ทุกรุ่นเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าทุกรุ่นสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้อันนี้ไม่ได้จ่ายนะอันนี้คือมารีวิวให้เองเลย
ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับเราพบกันครับยินดีให้บริการครับ
เรียบร้อยแล้ว โอ้โห อันนี้ดีขึ้นเยอะเลยครับโอ้ นี่ฮะมันจะปิดหมดเลย เซฟทุกอย่าง นี่แบบนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูข้างในพอเวลาติดเสร็จแล้วมันเป็นยังไงเห็นไหมฮะ มันจะขึ้นไปตรงขอบด้านบนตรงนู้นเลยครับมันจะทำให้ ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยแล้วตัวแผ่นตัวนี้สามารถที่จะ ถอดออกได้ เอาไปเวลาไปล้างก็เอาไปแค่นี้นี่ฝั่งคนนั่ง มันจะสูงขึ้นมาตรงนี้เลย แล้วก็ด้านหลังนะครับมันจะลึกเข้าไปด้านในตรงนู้นเลยตรงนี้ ตัวคอนโซลกลางก็จะมีตัวพรมตรงนี้นะครับไว้อย่างนี้เลย นี่ครับผมก็เรียบร้อยแล้วสำหรับ การมาทำ พรมปูพื้นรถยนต์นะครับผมแบบ full option นะครับผมก็แนะนำเลยครับสำหรับใครที่กำลังมองหาพรมอยู่แบบนี้เข้ารูปดีแล้วก็คนที่แบบเป็นภูมิแพ้ฝุ่นสามารถที่จะแบบ ทำความสะอาดได้ง่ายน้ำหกน้ำอะไรพวกนี้มันก็จะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับกันน้ำด้วยรับประกันตลอดชีพด้วยสำหรับใครที่จะมาติดแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับของ Back Liner นะครับผมค่อยๆทำไปคันนี้ก็ เริ่มดีขึ้นมาทีละนิดทีละนิดแล้วโอเคแล้วมารอดูต่อไปว่าจะไปทำอะไรกันครับผมบ๊ายบาย